เอาไปลงมังเก่านะ เอาไปลงมังเก่านะ
เอาลงหมดเก่าเลยลง
ไปลงเมื่อวานนี่
ค่ารถลุงพันธุ์ค่ารถลุงพันธุ์
ตามไปเลยรถลุงพันก็ได้
เกมลูกเกมมาเกม
จะเอ็มขึ้นไหม
<laughs> ใจขึ้นแล้วใจขึ้นแล้วเอาไปไป ไปไป
ติดเก้าอี้ครับดันเก้าอี้มานี่
ไปได้ไปได้ ไปได้เบียดไปได้เบียดไปได้
เอาครับตามครับ
อ๋อตาฮะครับ
ไปขึ้น กาลมแล้วนุบวิ่งเลยลูกเก้าอี้ลงไปบ่ได้อะนะ เก้าอี้ลม
โอ้งานนี้มีลากอีกแล้วเหรอโอ้โห
อย่าบอกใครเชียว
โอ้
งานเขาอีกแล้วเจ้าเนี่ย
ได้ลากได้ลาก
มันมาเห็นว่าเมื่อวานนี่
โอ้ยบ่
สงสัยว่าที่มาเห็นเมื่อวาน
พอพอสิขึ้นทางเทิงมันนี่แกนแกนทางคุณ
ไปนะครับโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปได้อ่ะ
มันแกนเนี่ย
โอ้ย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 มาอะไรบ่
เฮ้ยมันว่ะมันว่ะ
มาอะไรบ่ มาอะไรบ่
เฮ้ยคึกอ่ะคึกอ่ะ
เริ่มแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นหลุมแล้ว โอ้ยมองนี่ยิงหนัก อัด
เออ
ห้อยเก่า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 
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้ยเก่าเก่าเก่าอ่ะ
ไปได้บ่โอ้ไปได้อ่ะ
ไม่ล้อเริ่มติดแล้วล้อเริ่มติดแล้ว
เริ่มติดแล้วอย่าเบาอย่าเบาถ้าเบางานเข้า
ยากแล้วยากแล้ว ยากแล้วล้อเริ่มติดแล้ว
โอ้โห
อ๋อไปลกก้าไปเนี่ย
เอฟซีเอ้ย
โอ้
ลุงวิ่งผ่านไปได้อ่ะ เออปัดมึงว่าเท่าไรคือติด
เจ้าขี้คอยเว้ย
ฮะ
เจ้าขี้คอยเว้ย
เบิ้ล เบิ้ลบอมันมีในโพธิเบิ้ลนั่งน้ำนะนะมันเลยหนัก
โอ้ยิงเอาในหัวนะครับเมื่อกี้
นักคนสัน
เมื่อวานในโพธินั่งไปด้วยมันก็เลยหนักนะครับแต่ลุงไปคนเดียวเมื่อกี้โอ้โห
ดิฟดิฟ
ขี่คอยพร้อมขี่ซ่าพร้อม
อืม
มันแบบมี
ดิฟโชว์เลยนะครับ
มันมีส่วง
แมนรอบมันมันไม่ฟีดไง
มันเรามีเวลาให้มันน้ำหนักมัน
โอ้ดิฟนะครับ
ใช่
ลงน่ะ
เมื่อกี้ดิฟมันมากเลย
เออมันถ่าย
ไม่อยากเสีย
โอ้จมหันพี่ไซครับกลับมาน่ะ
ไม่มันต้องลากเลย
แกอัดเลยแหละเมื่อกี้นี่
แกอัดแล้วแกเบี่ยงด้วยนะมันถึงได้
ใช่มันมันไม่เป็นเส้นตรง
อ่ะโน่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 ไป test หน่อยมาซื้อกล้องให้
บ่เป็นหยัง
บอชี้ขึ้นโคกมันบ่ติด
โอ้บ่เป็นหยัง
ไปใช่ไป
บ่เป็นหยัง
ถือกล้องให้มา
ถ้าติดกับรถไถดึง
ว้าย
ให้ลุงเถอะครับ
ไม่จมอีก
ไม่งั้นผมไปนะ
ต้องพี่เหน่งแล้วนี่เจ้าของที่นี่ลุยเลย
ถ้าผมไปแล้วงานเข้า
เนี่ยฮะต้องให้พี่เหน่งลุยแล้วเจ้าของที่นี่
จัดไป
ไม่กลัวแล้วยืนแล้วก็
กับตันดีกว่าวะ
เบิ้ลอย่างเดียวเลย
อัดเลยครับอัดเครื่องอย่างเดียว
กับตัน กับตัน
แต่ลุงเมื่อกี้เนี่ยลุงอัดอย่างเดียวเลยนะมันเลยวิ่ง
เพื่อยูทูบ
ไปพี่กัปตันไป
จูดเลย
เพิ่งสองนาทีเอง
ไปลุงกินดีกว่าโอ้เมื่อกี้ผมใจหายตรงนี้นะ
โอ้ลุงจิมใจวายผมว่าลุงจิมนี่ใจวาย
เนี่ยรอยเก่าเนี่ยลุงลุงมาตามรอยเก่า
อ้าวลุงจิมมาลุงจิม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นถือเพิ่นยางไปถือหม่องได้เพิ่นนะ
นะเมื่อกี้เนี่ย
เพิ่นจะไปครับ
บ่นะสีขาวจังได๋นะ
เอาชิดปากแปรชิด
ล้มบัว
ไม่มีใครห้ามไว้เลย
ชิดปากแปร
เจ้าสิไปจังได๋ก็ถามเนี่ย
ผมเห็นแล้วสภาพมือว่านนี่เห็นแล้ว
ขาแม่
โอ้ย
ตันร้องไห้เลยเหรอ
ขาแม่
ชิด
ขา
ตาม
ปากแปร
แม่
มาเอา
ไปได้บ่
ชิดปากแปรชิดปากแปร
ตรงตรงนั้นลุงบอกว่ามีอะไรนะตอนที่ลุงโค้งกลับมาน่ะมุมนู้นน่ะที่ลุงว่าไปไม่ได้อ่ะน้ำเหรอ
ไม่ได้ยิน
แกบอกว่าไปไม่ได้ไปไม่ได้ตรงนั้นแกเลยโค้งมาด้านนี้
บ่
ขาแม่
เบิดฝนนี่ก็แก๊สแล้วเนี่ยที่พี่ชื่อหนึ่ง
<laughs>
ตรงนั้นผมก็เอามาจ้ำตรงนี้แหละจ้ำเล่น
เขาว่าแล้วเจ้าจะย่างไปพี่หน่วง
ไปไปไป พี่ชัยขับมา
โอ้ไม่ไหวครับ
test ก่อน test ก่อน
ลุงเอารถแอร์ชัยลุยไปเหรอ
ช่วยบท บทที่พี่หนิง
เห็น
โอ้
เน้น
โอ้
โห
สุดยอดอ่ะ
ตาย
ผมยังเบรกชะงักไม่กล้าไปต่อเลยเมื่อวานเนี่ย
ยังไม่ครบแปดนะเนี่ย
ไปไป
ยังไม่ครบ
เยอะ
ลุงก็ต้องอัดเครื่องกลับไปแล้วครับ
อ่ะกัปตันไปเทสนะ
ผมขับไม่
ดินมันเละเนาะ
ไม่รู้ใจเท่าพี่ชัยหรอ
เออใส่เลยนี่ขับลงนี้ก็ได้นี่
โอ้ย รู้ใจแล้วครับจมแบบเต็มเครื่อง
นี่แหละโดดลงนี้เลยนี่ตุ้มลงนี้เลย
คัน
ปันไม่
โอ้ข้าวแล้วครับ
รถแล้วครับโดดลงอยู่เลย
ข้าวติดแล้วเนี่ย
ติดนั้นนะ
อืม
นี่ยางไปหิมมันนี่บ่เป็นหยังไม่ต้องถอดก็ได้
อ่าพี่หนึ่งไปแล้วนะครับ
ไปขอบขอบมันนี่มันบ่ลม
ตามรอยลุงจิมเลยครับเนี่ย
ยางไปได้อยู่
ถ้าลุงจิมไปได้ก็
มันหลางยากเตือนนี่
โน
หนู
โอเค โอเคครับ
ทอทอ
ทอ
นี่ดิ
อ๋อ
รถใครก็ต้องขับกลับมา
ให้ลุงขับครับ
อันนี้ไงรถแอร์ชัย
ใครขับไปคนนั้นขับกลับครับ
พี่เมย์ไปจัดจัดให้ดูหน่อยสักรอบ
เอา
กลัวอะไร
ใส่สีขาว
ไม่เปื้อนนะลุงยังไม่เปื้อนเลย
อ๋อไม่เปื้อนครับถ้าเราขับถ้าคนนั่งอาจจะเปื้อนถ้าคนขับมันจะติดบังโคลนพอดี
อ่า ไม่ล้อมันเริ่มมีดินแล้วมันจะติดไหม
บางโคนนี่น่าจะ
อืม
ล้อมันจะตะกุยไม่
มีวานอน
ก็ก็มานี่แหละ
ได้แล้ว อืม
วานอนพันนาวาลิตแล้วก็สว่าง
แต่ถ้าอัดมาน่าจะอยู่นะ
โอนโอนน้ำพังโคน
ต้องไม่ไม่ผ่อนเนาะ
นี่บางโคนของคนละอัน
อืมห้ามผ่อนเลยอ่ะ
เล่นเองตัวเองครับผม
เมื่อกี้ลุงก็ไม่ผ่อนนะลุงตียาวเลยนะเมื่อกี้นี้
เขาไม่สนใจ
เนี่ยไม่ได้จะไปขับรถมาแล้วครับ เอฟ ซี
เอาข้ามได้ละบอ
ถอด
<laughs>
ถอดเกือบข้าม
สรุปเราจะถ่ายอะไรกันต่อ
ไปไปแบกท่อนี่คือรถปะ
อ๋อ
แบกไปเลยเหรอ
เอาเอาท่อขึ้นรถครับ ซี่ซอยกันพูละท่อนครับ
สองสี่หกแปดมา
ขึ้นรถไหนขึ้นรถแอร์ชัย
โอ้ยบลา
รถโนรถโน
อ๋อเอาไปขึ้นรถเนาะนะ
ครับ
รถโนลื่นไอ้คำคุณ
จับได้อันเดียวไหมครับ
อันเดียวก็ได้
โอ้โหอันเดียวมันยังที่มาจับน้ำเฮาอยู่
เสียไปใส่ไหน
ยังที่มาจะถือน้ำเฮาอยู่ได้
เราก็นึกว่าอยากซอยอ่ะอย่ามานึกว่าให้ซอยนะ
เดี๋ยวเราจะเอาท่อไปขึ้นรถกัน
คนละท่อ
เอฟ ซี
คนละอันคนละอัน
กัปตันมาคนละท่อ
พอดีเลย สนใจ
วันนี้ลุงรูดนะฮะลุงเครื่องรูดไปได้อ่ะ เจ้าคุณไม่ถึง เอา มาเอาตรงนี้ต่อสินี่ อันอยู่ก่อนทำไม เอ๋ลังงานบ้าน เรื่องเก็บท่อมาครับลุงเอารถไปนู่นน่ะ
รถลุงเสือรถลุงเสือ
หรือว่าให้ลุงเอากลับมานะ อ๋อ รถลุงเสียนะครับพ่อ
ยังบ่เบิดยังบ่เบิด
ฮะ มันหมดบอก
หมดแล้วมั้ง
เหลืออีกสองอันครับ
นี่นี่นี่ช็อตเด็ดอยู่กับ ช็อตเด็ดอยู่กับคนนี้
ออกกำลังกายนะเพราะว่าซื้อลู่วิ่งมาแล้วนะครับผม <laughs> เป็นไง เล่นดีไหมดีนะเออเจ้าเจ้า
เก้าอ่ะ
ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์อยู่พุ่น เราบอกเพิ่น
ลืมไปเหรอ
คนลานคนลาน อืม
เห็นแล้วสงสัยมีคลื่นตรงนั้นนะลุงพันธุ์นะ ก็เลยไปนั่งโหลดคลิป
บอสเราบอสบอสบอส เก้าอี้บอสนั่นน่ะ ตอนนี้ก็บ่ายสามแล้วนะครับ เดี๋ยวสักพักก็น่าจะขึ้นมาเนาะ
นะคะแล้วน้องใหม่ นะคะเพิ่งคลอดนะคะป้าเต็นเพิ่งคลอด ทีพีทอฟฟี่นะคะหนึ่งกล่องมีสิบซองหนึ่งซองมี
เครื่องสูบน้ำนะครับเพื่อสูบเข้า
สองร้อยกว่าบาท
ก็บอกว่าตามระเบียบด้วยผู้ผู้ที่มาสุดท้ายต้องถูกทำโทษ
ม็อบ
เอายังก็เข้าห้องกันแดกดู แดกมันเบิ่งนะ แดกจังไดแดกทหาร
แดกกระซอมนี่ละ
เฮ็ดจังได
ดันพื้นมุดตีลังกา
แล้วแต่เขาสิสั่งทานบ่
แมน
เอาให้น้ำไหนเอาให้น้ำไหน
เอามัดมาไหม
เดี๋ยวจังมา
สิลืมดิ
เดี๋ยวลงก่อน